ตอนนี้เรากำลังอยู่ในงาน otop ค่ะเพื่อนๆ นี่เลย มีอะไรให้เดินเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว Nami ปรับกล้องหลังให้ดูนะ วันนี้พามา ทัวร์งาน otop นะคะนี่เลย
อยู่ที่ไหนคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนมอหาด
มอหาดใหญ่นะคะ เขาเปิดงาน otop
เดินค่ะ ตอนนี้กำลังซื้ออะไรคะเนี่ย
ซื้อ
ซื้อครกซื้อครกซื้อครก
ค่ะ
ซื้ออะไรคะ มาอุดหนุนได้นะคะบอกสิ
มาอุดหนุนได้นะคะเพื่อนๆ
<laughs>
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีของเยอะมากเลยค่ะ
ไปค่ะ ไปเดินเดิน
โอ้
เดินเดินค่ะ
เพื่อน
เราซื้อเป็นปี๊บเลยของ
อะโวคาโด
เป็นถัง
อะโวคาโดด้วยค่ะ
ค่ะ
นี่ปลาอะไรล่ะ
เราจะกินอะไรดีอะคะเพื่อนๆตอนนี้
กินเนื้อปลาส้ม
แม่กำลังซื้อปลาส้ม
Nami ลองชิมปลาส้มสิอร่อยไหม
อร่อยอยู่แล้วของ
ปลาส้ม ชิมได้นะคะเพื่อนๆ
ลองชิมนะชิมอ่ะค่ะ
เราไปที่ไร่
อืม อร่อยไหมคะ
ปลาอะไรที่อร่อย
อร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาอย่าลืมมาอุดหนุนร้านนี้นะคะ
ร้านอะไรคะชื่อร้านปลาส้มอะไรคะ กำนัน
ปลาส้มกำนันจู
อ๋อปลาส้มกำนันจูนโอเคค่ะ
นกเอาปลาตะเพียนนะน้องนะ
อย่าลืมมาซื้อนะคะ
ค่ะ
เอาปลาตะเพียน
เมื่อกี้เดินเห็นสาหร่ายพวงองุ่นอยากกินมากเลยค่ะ แต่เราจะเดินดูให้ทั่วก่อนที่จะไปซื้อของที่อยากกิน
เดี๋ยวก่อน เอาไปต้มหมู
นี่ตอนนี้เราก็ซื้อมัชเมลโล่อยู่นะคะเขาจะเอาไปเคลือบช็อกโกแลตแบบนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่งาน otop อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะเห็นไหม
อย่าลืมมาอุดหนุนร้านนี้นะคะ
นี่ที่ร้านอะไรคะ
อินดี้ค่ะ
ค่ะ
ลองดูอินดี้นะคะ
ค่ะเอาไป
ว้าว จะได้กินแล้ว
ขนมที่เขาน่ากินมากเลย
ว้าวน่ากินมาก เดี๋ยวรอดูตอนเขาทำเสร็จนะคะ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ชิมกัน
มาไปเข้ามาดู กินไหมหมูยอ
อร่อยมากค่ะ
เอาปลานะ
หวานหมูยอ
เขาจะ
เลย หมูยอไหม
มังก็ โอเค นะคะโอเคนะ โอเคค่ะ
เอาหมูยอไหม
ไก่ค่อยซื้อวันอื่น
ค่ะ อร่อยไหมเนี่ยอร่อยไหม
อร่อย
มองยิ้มหน่อยดิ ไหนแล้วซื้อได้ยัง
ตอนนี้กำลังซื้อ เดี๋ยวออกไปกินข้างนอกให้เสร็จก่อนดีกว่า เป็นมัชเมลโล่ เราก็จะมากินสาหร่ายพวงองุ่นกันนะคะ อังกุชูกับบอดี้